สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อย ผมร้อยตำรวจเอกตฤนภัทร กองพันธ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยนะครับ วันนี้ครับผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยครับพันตำรวจเอกชัยรินทร์แก้วสุวรรณ ให้มา บอกวิธีการ ของแก๊งหลอกลวงนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทย ในวันนี้นะครับวิธีการของคนร้ายมีหลายวิธีนะครับ อย่างแรกนะครับ บอกว่ามีพัสดุตีกลับจาก ดี เอช แอล นะครับ อย่างที่สองนะครับบอกว่ามีพัสดุตีกลับจากไปรษณีย์ไทย นะครับ หรือเราได้รับรางวัล หรือมีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ อย่างที่สามนะครับ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะบอกว่ามีหมายศาล หรือเกี่ยวเราเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ อย่างที่สี่นะครับ ให้จ่ายเงินนะครับภาษีบอกว่าจากสรรพากรนะครับ อย่างที่ห้าบอกว่ามีบัตรเครดิตเราค้างชำระ ให้เรารีบค้างชำระให้โอนเงินไปนะครับ อย่างที่ห้า อย่างที่หกนะครับบอกชวนให้สมัครงาน ประเภทของ Shopee บ้าง Lazada บ้างนะครับ อย่างต่อไปนะครับอย่างที่เจ็ดนะครับทวงหนี้นอกระบบบอกว่ามีคนเอาชื่อเราไปกู้เงินนะครับ อย่างที่แปดครับโอนเงินผิดบัญชี หลอกให้เราโอนเงินกลับนะครับ อย่างที่เก้านะครับ บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน บอกว่าเราเนี่ยเกี่ยวพันกับคดีฟอกเงินนะครับ ก็เป็นวิธีการของคนร้าย ซึ่งพี่น้องต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าหลงกลไปโอนเงินใดๆก็แล้วแต่เมื่อมีการโอนทุกโอนเงินทุกครั้งนะครับ อย่าต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยครับ